Oops.
They probably do.
นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเก้าโมงเช้าแล้ว เมื่อกี้ก็ไลฟ์ไปแต่ว่ากล้อง กล้องมันกลับหัวกลับหางนะคะ Tukta ก็มองไม่เห็น ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ดาที่บอกเนาะ พี่ดาแกก็บอกอยู่ว่ากล้องกลับหัว แต่ Tukta มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ โอเค เดี๋ยวกลับด้านหันหลังจะได้มองไม่เห็น หน้าท่านผู้ชมนะคะ ตอนเช้าคนเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ ไม่รู้กล้องมันแบบว่า จะทำเป็นลายลายนอนปกติแต่ว่ามันไม่ได้นะคะ ก็เลยทำเป็นลายนี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่ดาที่บอกว่ากล้องมันกลับหัวกลับหาง <laughs> แต่ Tukta มองไม่เห็นคอมเมนต์เด้อท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็คือวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ที่อยู่ที่ทะเลนะคะ เดี๋ยวพาลงไปดูทะเลอีกรอบนึง ก่อนลูกจะตื่นลูกยังไม่ตื่น ด้านนี้คนก็เยอะนะคะ แดดส่องหน้ามากเลยค่ะท่านผู้ชม คือไม่ได้เอาแว่นกันแดดมาเนาะ Tukta ก็ตอนนี้ก็ เปลี่ยนสีผิวไปแล้วนะคะ ไม่ได้เอาแว่น เอาแว่นกันแดดมาแต่ไม่รู้หล่นหายตรงไหนเนาะ เดี๋ยว Tukta จะพาเดินไปเล่นทะเลเนาะ อาจจะเปลี่ยนมุมเร็วหน่อยนึงเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ อ๋อมะมี มะมีขอบคุณมากๆ <laughs> ไปไหนคะ ก็พี่มาเที่ยวที่ Maryland Ocean City จ้ะ ก็เลยพา ก็เลยไลฟ์เพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิป ก็เลยลองไลฟ์ดู เมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วรอบนึง แต่ว่ากล้องมันกลับหัวกลับหาง ก็เลย อ่า เอาไว้ private ไปก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆ คนออกมาปั่นจักรยาน วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพา ไปดูทะเลแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ เที่ยวเผื่อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เที่ยวเจ็ดวันแล้วค่ะ เอ้า เดี๋ยวนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เขาจะให้ปั่นจักรยานตั้งแต่ตอนเช้าถึงเที่ยงนะคะ คนไหนอยากปั่นจักรยานออกกำลังกายก็เช่าปั่นได้หรือว่าเอามาเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูทะเลแป๊บหนึ่งเนาะ ก่อนลูกจะตื่น ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินลงทะเลนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ คิดว่าเพื่อนจะเข้ามาเป็นพันนะเนี่ย <laughs> คิดว่าเพื่อนจะมาดูเป็นพันนะคะเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะกับสามพัน สามพันเพื่อนที่เข้ามาดูนะคะ อันนี้ก้อยบอกว่าสวัสดีค่ะคุณ Tukta สวัสดีค่ะก้อย วันนี้ก็คือคุณนา เดี๋ยวมันคอมเมนต์มันขึ้นมาแป๊บเดียวมันก็หายไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ สวัสดีจ้า สาวก้อยคนสวย แม่หมีคนสวย แล้วก็คุณนานามิอะไรเนี่ย Tukta ก็มองไม่ทันนะคะ นาอ๋อนี่ เอฟ ซี Tukta ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาจำ เอฟ ซี ได้ค่ะ อันนี้มาเที่ยววันที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็เลยพามาชมทะเลสวยๆ เมื่อกี้พาเดินดูที่ตอนเช้าๆคนไปขอบคุณนะคะ เอฟ ซี Tukta จำได้ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ เอฟ ซี Tukta เข้ามาด้วย สวัสดีค่ะ เที่ยวเผื่อด้วยนะคะ ค่ะ Tukta เที่ยวเผื่อค่ะ จำได้ Tukta จำได้ <laughs> ตาจำ เอฟ ซี ที่น่ารักของ Tukta ได้ ก้อยบอกว่าคือบอมี่ คือบอมี่หนัง อ๋อบ่ได้ใส่หนังก้อย อยากให้เพื่อน อยากให้เพื่อนเขามาเบิ่งนำก็เลยบ่ได้ใส่หนัง ใส่หนังกับพ่อสำนันละก้อยเอ้ย <laughs> สาวก้อยคนสวยบอกทำไมไม่มีหนังไม่ใส่หนังค่ะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ใส่สูทว่ายน้ำนะ <laughs> โอ้ยก้อย พี่ดำจนเกรียมหมดแล้วตอนนี้ก้อย หุ่นหุ่นบ่แซ่บคือสาวก้อย หุ่นไม่แซ่บคือสาวก้อยกับมะมี มาม่าเนี่ยจ้ะ อันนี้ตอนเช้านะคะ ประมาณ Tukta ก็ออกไปนั่งดื่มกาแฟตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วนะคะ ก็เลยเออแบบว่าไลฟ์ให้เพื่อนๆดูด้วยดีกว่า เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เอฟ ซี Tukta มีแต่คนหุ่นแซ่บๆ ยกเว้นเจ้าของยกเว้น Tukta นะคะ ไม่ค่อยไม่แซ่บ แต่ว่าตอนนี้ คือแบบว่าโดนแดดจนลอกแล้วนะคะ นะคะ ตอนแรกขึ้นไลฟ์ใหม่ขึ้นไลฟ์ก็คือมันเป็นกล้องมันหัวกับหัวกับหาง พี่ดาแกก็ค้ำใหญ่เลย สีน้ำผึ้ง <laughs> อันนี้สีกาแฟเลย ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจ Tukta เนาะ มามามาชมกันจ้ะ นู่นตรงนู้นเป็นสะพานเนาะ ตรงสะพานเดี๋ยว Tukta ทำวิดีโอไว้อยู่ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเป็นวิดีโอออกมาให้ดูสะพานที่แบบว่าขึ้นไปชม คนตกปลาก็เยอะนะคะ คนก็กำลังเริ่มออกมา คนกับกำลังพากันคนนั่นคนนี้ออกมา มาเที่ยวกับศูนย์ศูนย์ให้สามีดอกท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังอยู่ ว่าสามีบ้าบอคอแตกแบบใด แดดร้อนมากไหมคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ Tukta ตอนนี้ ลอกเมื่อคืนนอน เมื่อคืนนอนเนี่ยเจ็บ เจ็บไปหมดเลยค่ะ เพราะว่า แดดแรงแต่ว่า เราก็ชอบแดดเพราะว่าไม่ได้เจอแดดนานแล้วค่ะ สงสัยกลับไปบ้านผิวก็คงจะลอก เมื่อคืนเนี่ยนอนแสบไปทั้งตัวเลยเพราะว่าโดนแดด สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาทักทายแล้วก็เขียนมาถามนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีธุระหรือว่าอะไรยังไงก็ ก็เชิญตามสบายหมายถึงว่าไปทำธุระอะไรได้นะคะ Tukta ไม่ได้ลงคลิปก็เลยเอ่อ มาไลฟ์ทักทายเพื่อนๆนะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงทุกท่านนะคะ อยากจะอยู่ต่อสักเดือนหนึ่งเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้กินอาหารไทยเจ็ดวันแล้วค่ะ ดีนะที่ Tukta ทำไอ้นี่มาท่านผู้ชม Tukta ทำน้ำพริกผงนะคะ ที่เป็น อะไรเข้าบ้านบ้านเราเพิ่นบอกพริกผงเนาะ Tukta ก็ใส่ข้าวคั่วใส่ชูรสใส่น้ำตาลอะไรมา แต่ว่ายังไม่ใส่น้ำปลาเนาะ แล้วก็เอาน้ำปลามาด้วย แล้วก็เอามาทำเป็นแจ่วผงเนาะ แล้วก็จิ้มกินก็ ที่พอกินได้ก็ไก่ทอดหรือว่าไก่อบบ้านไก่อบนะคะ ก็ซื้อมาจิ้มกับน้ำจิ้มเผ็ดๆ ถ้าเพื่อนคนไหนอยู่แถวนี้จะมาเนาะพกมะละกอพกสากมาด้วยเด้อ <laughs> หม้อหุงข้าวมานำเด้อ เพราะว่าเขาไม่มีอาหารไทยขายเลยเด้อ โอ้ เดี๋ยว Tukta ไปรองเท้าออกให้ผู้บ่าวก่อน You can move my shoes. Okay. Thank you. <laughs> Tukta ถอดรองเท้าไว้หม่องทางเดินเนาะค่ะเนี่ย ผู้บ่าวกล้ามเป็นมัดๆเลยนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชมบรรยากาศคือแดดจ้ามากเลยคือ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เปิดไว้อยู่เนาะ พี่เขาก็กำลังปั่นจักรยานกัน ก็ไม่มีอะไรนะคะ ไลฟ์นี้ก็แค่ อยากพาท่านผู้ชมมาชมวิวบรรยากาศสวยๆเนาะ ก็ถ้ามีความสุขก็จะเอาเรื่องความสุขมาแชร์ ถ้าทุกข์ก็จะเอาเรื่องความทุกข์มาแชร์ แชร์ทุกอย่างทุกเรื่องเกี่ยวกับชีวิต Tukta นะคะ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชม ติชมมาด้วยนะคะว่า เป็นยังอะไรยังไงแนะนำได้นะคะ Oops sorry แนะนำได้นะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ <laughs> บ่าวอุดรขอบคุณค่ะบ่าวอุดร ขอบคุณช่องใหญ่นะคะ ขอบคุณช่องใหญ่ช่องโตที่มาให้กำลังใจเด้อ อเมริกาไปไส ก็มาเที่ยวทะเลบ่าวอุดร ตอนแรกว่าสิไปหาบ่าวอุดรนั่นแหละ คุณสามีเราเลยเปลี่ยนใจ ตอนแรกว่าสิไปฟลอริดาบ่าวอุดร ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามา อุ๊ย คนกำลังมาเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> ช่องใหญ่ <laughs> ช่องใหญ่ช่องดังมาเที่ยวชมช่องเล็กๆนะคะ <laughs> เดินไปไกลไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวลูกตื่นเดี๋ยว ก็เลยพาเดินประมาณแค่นี้นะคะ อยู่รัฐไหน อันนี้อยู่ Maryland City บ่าวอุดร Maryland Ocean City อยู่ห่างจากบ้าน Tukta สามชั่วโมงจ้ะ ตอนแรกวางแผนสิไป Ocean City หม่องที่บ่าวอุดรไปกับลูก เอ่อ ว่าสิไปฟลอริดาบ่าวอุดร บัดนี้ สามีเปลี่ยนใจ สามีเปลี่ยนใจก็เลยพากันมานี่ แต่ว่านี่ก็โอเคแบบ อยู่เจ็ดมื้อแล้วบ่าวอุดร มาเที่ยวเจ็ดวันแล้วค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาทักทายเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ เบิ่งผู้นั้นเพิ่น อั่น เดินไปไกลไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกตื่นต้องเดินกลับไป ที่ห้องอีก อันนี้ก็คือเอามาแชร์กับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ Tukta เนาะ ก็ยังไม่มีเวลาทำคลิปเดี๋ยวกลับไปบ้านก็จะทำวิดีโอ โอ้ยมีเรื่องจะบ่นให้สามีเยอะเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ตอนเช้าๆนะ แทนที่เขาจะตื่นมาปั่นจักรยานนะ เขาเอาจักรยานมาด้วย เขานอนค่ะท่านผู้ชม คนเยอะมากๆเลย Maryland Ocean City จะบ้าอุดร ตรงนี้เขาก็เป็นที่เช่าจักรยานนะคะ ที่เช่าจักรยานปั่น แดดร้อนแดดแรงนะคะ แต่ว่าเราไม่กลัวแดดค่ะ <laughs> เพราะว่าโหยหาแดดมานานแล้ว เนี่ยค่ะ Tukta ก็จะพา กลับไปแถวนี้นะคะ เป็นที่แบบให้คนเช่าหมดเลยเนาะ สบายดีค่ะ เอาเมื่อกี้เดี๋ยวนะ Tukta เห็นเพื่อนแวบๆอยู่นะคะ แล้วมันก็หายไปเห็นแวบๆแล้วก็หายเนาะ ขอโทษนะคะที่อ่านคอมเมนต์ไม่ทัน พี่จ๊ะเอ๋คุณจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ <laughs> มันยังปิ๊บปีปิ๊บปีอยู่นั่น จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ คอมเมนต์มันจะหายเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะมากๆเลยเนาะ คุณจ๊ะเอบอกว่าสวัสดีคุณก้อย สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีมะหมี่เนาะ ช่องใหญ่ <laughs> บ่าวอุดรช่องใหญ่ไปไกลลิบลี่แล้วนะคะท่าน ได้โล่ไปแล้วนะคะบ่าวอุดรได้โล่ไปแล้วเนาะ โอ้ คนเยอะมากๆเลยค่ะ
Like looking um condos that are overlooking the
เดี๋ยวเดินมาข้างนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี Tukta จำได้เนาะ Hi good morning. <laughs> นี่นะคะ ถ้าใครถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ก็บรรยากาศดีมากๆค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายๆก็จะพาลูกไปเล่นน้ำ สวัสดีค่ะบ่าวอุดรนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะเนาะเนี่ยค่ะ วันนั้น Tukta ก็มานั่งกินพิซซ่าตรงนี้ ร้านอาหารเยอะเลยค่ะ แต่ว่าราคาจะสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดทะเลเลยค่ะ เดินลงมาจาก เดินลงมาจากที่พักก็เป็นทะเลเลยนะคะ บ่าวอุดรพา เอฟ ซี มาช่องพี่ Tukta ด้วย Tukta ที่พักแพงไหมคะ ที่พักก็ก็แพงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมันติดทะเลค่ะ ก็คือทำงานทั้ง <laughs> อันนี้บอกตรงๆเลยนะคะ ก็คือทำงานทั้งชีวิตเนี่ยก็มาจ่ายจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์นี่แหละค่ะ อันนี้เมื่อกี้ก็ตำรวจนะคะ ตำรวจที่เขาแบบว่า ก็คืนนึงก็เอ่อประมาณสองร้อยห้าสิบเหรียญค่ะ แล้วก็มันจะมีสองร้อยห้าสิบเหรียญ up ค่ะ อันนี้เราเลือกที่แบบว่าพยายามว่าจะให้ราคาปานกลางนะคะ สามร้อยก็มีนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจักรยานจะชนตูดเอา Oops sorry
I am paying attention.
<laughs> เมื่อกี้ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้สาวคู่หนึ่งเพิ่นย้านเมียเลาย้านเมียเลาถูกจักรยานชนค่ะเลาก็บอกเมียเลาย่างระวังแหน่ว่าซั้นถ้าแม่นของ Tukta นี่สิถีบดากสามีสิถีบดากเมียใส่รถจักรยานพู้นล่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาลงไปทะเลอีกรอบนึงแล้วก็จะจะหยุดไลฟ์นะคะ Tukta ที่พักแพงไหมก็แพงอยู่นะคะ เดี๋ยวพาลงไปทะเล หรือว่าพอแค่นี้ทักกี่นาทีแล้วตอนนี้
I know this is like I
Good morning <laughs> อุ๊ยคนเยอะมากๆเลยค่ะ ยิ่งสายคนยิ่งเยอะนะคะ ท่านผู้ชม Tukta คิดว่าอั่นคนก็คงสิอั่นบ่แคร์โควิดแล้วล่ะ
Somehow I did.
เดี๋ยวเดี๋ยว Tukta จะขอปิดไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
How I did.
เดี๋ยวหาที่ออกก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ Tukta จะขออ่าปิดไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำวิดีโอก็เลยไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะคะอู้เสียงรถ เดี๋ยวกลับไปบ้าน ถ้าไม่ยุ่งไม่อะไรก็ ก็จะทำวิดีโอออกมาเนาะ เพราะว่าโมโหให้สามีหลายเรื่องเลยนะคะอุ้ยคนก็แบบว่ามากันแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย see you guys next video นะคะ บ๊ายบายค่ะ